แต่งงานมาสิบเอ็ดปีไม่มีลูกนะครับ แต่แฟนแอบไปมีคนใหม่ ตอนนี้เขาท้องนะครับคลอดออกมาได้สามเดือนเราต้องทำอย่างไรครูครูตอบไม่ได้ ว่าคุณต้องทำยังไงคือคุณต้องเลือก ชีวิตนี่อย่าไปเป็นเหยื่อของสถานการณ์โอ๊ยผมโดนกระทำเขานู่นนี่นั่นต่างๆไม่เอา เราต้องเลือก ว่าตอนเนี้ย ผมจะเอายังไงดี อยากได้เขากลับมา หรือต้องการไปมีชีวิตใหม่อยากแก้ปัญหาอกหักอยากแก้ความ เศร้าโศกเสียใจ เราต้องเลือกอะครับชีวิตนี่คุณห้ามเอา power อันนี้ไปให้ใครเด็ดขาด ห้ามเอา power อันเนี้ยไปถามหมอดูหรือห้ามเอา power อันเนี้ยมาถามครูคมห้ามเอา power power อันเนี้ยไปถามเพื่อนไปถามญาติต่างๆทุกคนเขามีประสบการณ์ไม่เหมือนเราทุกคนเขาเจอเหตุการณ์ไม่เหมือนเราเวลาเขาตัดสินให้เดินเดินซ้ายเดินขวาเนี่ย เขาตัดสินจากประสบการณ์ของเขาเอง มันไม่มันไม่ตรงกับของเราเพราะงั้นเนี่ยเราต้องเลือกก่อน นะครับครูคมครับผมเลือก ผมต้องการมีชีวิตใหม่ต้องการออกจากวังวนเฮงซวยอันเนี้ยนะทำให้ตัวเองเจ็บปวดใจต่างๆกลางค่ำกลางคืนก็นอนไม่หลับต้องมาคอยส่องเฟซของเฟซบุ๊กของเขาหรือต้องมาคอยเนี่ยมาส่องชีวิตของเขากินหรูอยู่ดีเนี่ยเขามีลูกมีเต้ากันต่างๆผมต้องมาคอยดูตรงนี้ผมเจ็บปวดใจผมอยากออกจากตรงนี้โอเคครูช่วยเหลือ เห็นไหมครับ บอกความปรารถนาความต้องการให้ชัดเจนอย่าเอา power อันนี้ไปให้คนอื่น ชีวิตของคุณจะเละครับ เหมือนกับชีวิตของคน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> อันนี้อยู่ในสั่งจิตได้เหนือคน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขามักเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยไปให้ดวงดาวอืม พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพระราหูอมอมแล้วคายคายแล้วอมอมแล้วคายสุดท้ายกลืนต่างๆพวกนี้ครับแล้วก็ตีโพยตีพายว่าชีวิตของฉันแย่เลย power ชีวิตของตัวเองอย่าเอาไปให้คนอื่นคุณต้องเลือกชีวิตของคุณเอง นะครับเก็ตไหมครับนะอย่าหาว่าครูคมพูดตรงหรือฟาดนะครับแต่ว่าอันนี้เตือนสติกันไว้ ชีวิตของเราเองเราจะต้องเลือกส่วนคุณเลือกไปซ้ายหรือไปขวาโอเคคุณเลือกเรียบร้อยแล้วโอเคอยากให้ครูคมช่วยจัดการอันเนี้ย ครูคมช่วยจัดการ นะครับ ใช่ไหมครับนะ